นี่นะครับ นี่คือบอนฟาโรห์
นี่ดูดูหน้าตามันเห็นไหม
อ่า นี่หน้าตามันอลังการเนาะ
คือหน้าตามันเสน่ห์มันก็คือก้านก้านเส้นมันแหละที่สีเข้มมากโอ้ยแทนแทนแทน
อ๋อไหลอยู่ข้างล่าง
มันแอบอยู่ สังเกตดูนะเนี่ยผมไม่เห็นมาก่อนพวกมันยังขาวจั๊วอยู่เลย
อ่า
เห็นไหมอุ้ย
ยาว
อุ้ยอุ้ย แล้วมันชอบอ่ะเออมันมันสวยอ่ะดูใบมันแบบมันแข็งแรงอ่ะอืม
ใช่ ถูกไหม เออ
พ่อมาเห็นยังชอบเลย
ใช่ไหม
คือเขาเหมือนกับเป็นการทำนาย
อ๋อ
บ้านเบนซ์ค้าขายไงขายต้นไม้ขายอะไรก็ตามใช่ไหม
อืม อืม
ใบใหม่เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเดือนนั้นเดือนข้างหน้าจะมีเงินเก็บไหม
อืมอืมเพื่อนๆถ้าจะเลี้ยงต้นนี้นะครับเลี้ยงต้นเดียวอย่าเลี้ยงเยอะนะครับมันเปิดโอกาสให้ไม่มีถุง
เฮ้ยนี่นี่
<laughs> ไม่ใช่เลี้ยงเพื่อสวยงามแล้วเลี้ยงเอาไปกิน
แกงส้ม
แกงส้มนะครับ
คนใต้ครับคนใต้ต้องมีครับ
อ่าใบใหญ่ ใหญ่มากนะครับอ่า
คือ ไม่รู้ว่าเขาก็เล่นกันนะว่าออดิบด่างนะแต่ไม่ต้องห่วงครับมันไม่มีเชื้อด่างยังไงก็ไม่ด่าง
ใช่มันมีออดิบด่าง สวัสดีครับ occtrip อ่าวันนี้เราอยู่ที่บ้านเพื่อนเบนซ์นะครับพาเพื่อนๆมาดูต้นบอนฟาโรห์นะครับผมที่เพื่อนเบนซ์ได้เลี้ยงเอาไว้นะครับเป็นยังไงนะครับฟาโรห์ก็คือต้นอะไรนะครับบางคนจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเป็นต้นไม้ที่หน้าตาแปลกๆมากๆเลยนะครับผมแทน
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมต้นฟาโรห์บ้านคุณกัน
วันนี้เราจะมาดูอโลคาเซียหรือว่าโคโลคาเซียก็ไม่รู้ข้างบ้าน
น่าจะเป็นอโลคาเซียแล้วกันอโลคาเซียกับโคโลคาเซียต่างกันไงบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
กูไม่รู้ ไป search ดูนะครับ
อ่าเราไป search ดูนะครับอ่า
เราเราเลี้ยงเราเลี้ยงเอาสวย
เออเอาเป็นว่าต้นนี้หน้าตามันน่ากลัวสำหรับแซมน่ากลัวแต่มันมีความพิเศษความน่ากลัวนี่คือความพิเศษ
นะ มันเหมือนเป็น มันมีเสน่ห์นะ
อ่ามันมีเสน่ห์
คือผมไม่ได้ชอบตระกูลบอนอันนี้บอกก่อนแต่เลี้ยงพวกพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าไอเนี้ยพอเห็นปุ๊บเฮ้ยคือชื่อมันหน้ากากหน้ากากฟาโรห์เฮ้ยเหมือนฟาโรห์เลยว่ะเวลามันแก่
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าปกติปกติของมิ้นนี่คือสายเก่งจีนถูกไหม
เออ เก่งจีนแล้วก็แคคตัสอะไรพวกนี้แล้วก็
อ่าก็เลย
อ่าพวกถ้าบอนก็เป็นพวกถุงเงินถุงทองแล้วก็มีบอนเก่าๆจงอาง
อ่า อ่าอ่า
ก็มีอยู่บ้างนิดหน่อย
ก็วันนี้จะพาเพื่อนมาดูหลักๆเลยก็คือมาดูฟาโรห์เนาะ
มาดูฟาโรห์แล้วก็มีมีด้วยมีอย่างอื่นด้วยอ่า
แล้วก็ อ่าแล้วก็อีกต้นนึงก็คือไปดูต้นบอนกระดาษที่เป็นกระแสกำลังทำแบบ
เออ
ทำรายได้กับทำเงินให้กับคนที่เลี้ยงกันมากมายนะฮะนี้
ใช่ ก็ก็อันนี้คือซื้อตั้งใจซื้อมาทำเลยแล้วก็มีทุกขั้นตอนในการทำเลยมาดูกัน
อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดูฟาโรห์กันดีกว่า
อ่าได้เลยไป
อ่าโอเคป่ะนี่นะครับนี่คือบอนฟาโรห์
นี่ดูดูหน้าตามันเห็นไหม
อ่า นี่หน้าตามัน อลังการเนาะ
คือหน้าตามันเสน่ห์มันก็คือก้านก้านเส้นมันแหละที่สีเข้มมาก นะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอมันแก่เต็มที่มันจะห่อใบเหลือแต่ก้านมันมันเหลือแต่เส้นอ่ะ
อืมอืม
มันเหมือนเป็นหน้าหน้ากากฟาโรห์อะไรเงี้ย
มันก็เหมือนหน้ากากใช่ไหม
เออเนี่ยมันจะเริ่มห่ออันนี้คือ
อืม
นี่ต้นอันนี้ต้นนี้จะอายุอายุเยอะกว่าต้นนี้นะ
อือฮึ
ผมซื้อมาลองทั้งสองแบบเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเขาจะรู้ว่าเฮ้ยมีข้อไหลกับปลายไหลเนี่ยราคาต่างกันคือจังหวะดีต้นเนี้ยมีไหลแล้ว
อ่า อ่ามีหลายพอดีจะได้บอกเนาะ
คือที่ตั้งใจซื้อเพราะว่าเรามาทำพันธุ์นี่แหละครับอ่าเนี่ยไหลมันเนาะไหลมันออกเหมือนไหลบัวมันส้มตำอ่ะ
อืม เหมือนสายบัวอ่า
สายบัวสายบัวเนี่ยสายบัว อันนี้ไหลหนึ่งนี่ต้นนี้ออกหลายไหลแล้วนะครับเดี๋ยวหมุนให้ดู
อืม
เอ๊ะ นี่ นี่อันนี้เห็นไหม
อ่าไหนขอดูไหลชัดๆหน่อย
เนี่ย
มา ปื๊ดนี่
เนี่ยมันออกมาจากลำต้นมันอะ
อ่า
เห็นไหมครับ
นั่นแหละ อืม คือไหลมันเนาะ
ไหลมันแล้วที่เขาบอกข้อไหลปลายไหลราคาไม่เท่ากัน
อืม
คือตอนที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าอ่ะในเมื่อข้อมีราคาใช่ไหมเราไม่ได้สนใจหรอกว่าจะขายได้หลายพัน
อืม
ห้าร้อยกูก็ซื้อ <laughs> ขายได้ห้าร้อยกูก็เอาแล้ว
อืม
อันนี้คือข้อครับเขาเรียกว่าข้อไหลเนาะข้อไหลตรงนี้เนี่ยข้อต่างๆเนี่ยเพราะว่าพวกนี้ข้อไหลอ่ะมันงอกเป็นต้นได้
อืม
อันนี้คือปลายปลายสังเกตดูมันเหมือนเป็นหัวหัวเนาะนี่นี่เห็นไหม
อืม
มาเป็นยอดเลยนี่ออกเขียวๆละ
คือตรงเนี้ยมันจะเป็นใบแล้ว มันจะมีใบแล้วมันไม่มีข้ออีกแล้วอ่ะ
ใช่ เออ
นับจากปลายเนี่ยลงไปเนี่ยข้อแรกเนี่ยคือปลายไหล
เนี่ยคืออันใหญ่นี่เลยอ่ะ
อ่า
อ่าคือเดิมเนี่ยปลายไหลนี่ก็อยู่หมื่นเองนะ
อ่าใช่
เออตอนนี้ก็อาจจะแบบห้าพันเจ็ดพัน
ตอนนี้วันที่ อ่า ตอนนี้เดือนดีกว่า ตอนนี้ปลายเดือนพฤศจิกา
เดือน อ่า
ราคาปลายไหลอยู่ที่
ก็เจ็ดพันอะ
อ่า
ที่เห็นเพื่อนขายนะเจ็ดพัน
อ่าฮะ
โอเคก็ผมว่าหกเจ็ดพันก็อยู่แบบนี้ก็เอาได้อยู่
อืม
ต้นนี้เมื่อก่อนกูซื้อมาเป็นหมื่นเลย
อ่า ต้นนี้ ต้นนี้ซื้อมาตอนนั้นยังเล็กๆอยู่เนาะ
โอ้ยก้านไม่ขีดอ่ะ
เออ
ข้อไหลเนี่ยเมื่อก่อนสามพันห้าครับปัจจุบันก็อาจจะแบบพันห้าสองพันแต่จริงๆแล้วคือราคาดีนะถ้าใครเลี้ยงต้นไม้อ่ะ
อืม อืม
แค่หลักขึ้นหลักพันก็ถือว่ายังได้ราคาแล้วอ่ะแล้วปกติข้อไหลอ่ะมันจะโตช้า
อืม
เออเราก็เลยลองมาสองแบบเลยอันนี้ปลาย
อันนี้ปลายไหลอ่า
อ่าอันนี้ต้นปลายไหลนะเดี๋ยวแยกให้ดูชัดๆ
อ่า เรา เราจะเห็นได้เลยว่าปลายไหลเนี่ยจะดูแบบ ดูหน้าเนาะ หน้าเขาจะแบบ
เนี่ย ทุกใบ
เหมือนกับมีความสารอาหารสมบูรณ์แข็งแรงกว่านะ
ทุกของปลายไหลเนี่ยเส้นใบจะขึ้นตั้งแต่ใบแรกเลย
อืม เร็วเร็วกว่า
เออทุกใบเลยนะครับนี่สังเกตดูนะนี่เห็นไหมทุกใบ
อืม ใช่ไหม
เนี่ยหมุนก่อนหมุนโชว์ตัวนางงาม
โอ้โห นี่นี่นี่มันพับไปกลับหลังแล้ว นี่
นี่ใบใหม่ดูดิโอ้โห
ถูกไหม
ยอมใจจริงอันนี้คือดูใบเล็กนี่
อ่า แล้ว แล้วมาดูข้อไหล ดูข้อไหล
ดูข้อไหลนะครับ
นี่เห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหม
นี่ดูใบเล็ก
หน้ายังไม่ออกถูกปะ
นี่คือบอนนาหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่หรอกนะ
<laughs> นี่นะครับดูเห็นไหมทุกใบของ
ครับ
ของข้อกลางนะ
อ่า มันจะหน้ายังไม่ชัด ตั้งใบเล็กนะ ต้องหน้าใหญ่ก่อนมันจะขึ้นมาถูกไหม
ใช่ จุดสังเกตตอนต้นเล็กๆอะดูยากหน่อยเขาจะบอกว่าก้านอะต้องสีเข้ม
อือหือ
อ่าก้านเนี่ยไม่แดงก็ดำแค่นั้นแหละแล้วก็จะมีจุดตรงกลางนิดนึงเป็นดำๆมันจะมีอีกแบบที่เขามาหลอกขายอ่ะคือจุดดำตรงเนี้ยแล้วก็บอกว่านันฟาโลแต่จริงก้านมันจะสีเขียวอันนั้นอ่ะ
อืม อืม อืม
เอออันนั้นจะคนละแบบกัน
อืม
แล้วอันเนี้ยเลี้ยงมาสามเดือนนะก็เลยเราก็เลยทดลองแล้วเราก็เลยรู้ว่าข้อไหลอ่ะราคาถูกกว่าเป็นเท่าตัว
อือหือ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบงบน้อยอ่ะซื้อข้อนี่แหละ
อืม
ประมาณเดือนนึงเนี่ยหน้ามา
ใช่ หน้ามาเหมือนกันแต่ช้ากว่าหน่อย
ช้ากว่าเดือนนึงถ้าเทียบกันนะคือจากไล่ไล่มาเห็นไหมพอใบเนี้ยมาละ
อ่า อืมอืม
เออแล้วสวยมากแล้วแปลก <laughs> ไหลมาเต็มเลย
อืม ใช่
<laughs> ไหลมาเต็มเลย
คืออันนี้แซมมองว่าราคาขึ้นราคาลงไม่ ไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าเราขายได้เรื่อยๆอ่ะ
ไม่มีผลละ
เราขายได้เรื่อยๆ
ใช่
เราซื้อมาสมมติเราซื้อมาหมื่นนึง
อืม
ราคาตกไปเหลือสักต้นละห้าร้อยแล้วขายไปเรื่อยๆอ่ะ ห้าร้อย ห้าร้อย
ใช่
แล้วขายไป เพราะมันตัดไปต้นไม้ไม่ตายอ่ะ มันก็ได้เงินไปเรื่อยๆอืม
ใช่เราไม่ได้แบบไม่ได้เอาอะไรขนาดนั้นนะเออแล้วดูนะครับเนี่ยสมมุติว่าข้อข้อละพันหรือว่าพันห้าใช่ไหม
ใช่ อืม
คือเรารู้เลยว่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ อันนี้แค่สั้นๆนะเรายังไม่รู้ว่ามันไปอีกไหมใช่ไหม
อืมยังไม่รู้ข้างในไปเท่าไหร่ละ
ก็สี่พันปลายไหลเนี่ยห้าพัน
ใช่
ก็ตกเกือบเส้นละหมื่นเลยนะ
ใช่เส้นหมื่นแล้วเนี่ยอืม
เออ เราคิดแบบแค่พันหนึ่งนะ
ใช่
ก็แบบโหเส้นหนึ่งเกือบหมื่นแล้ว
ใช่ใช่
แล้วต้นหนึ่งซื้อมาหมื่นหนึ่งตอนนั้น
ใช่ก็หลุดแล้ว ถูกไหม
ใช่เราแล้วเราได้มีความสุขกับการเลี้ยงด้วย
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเลี้ยงเนี่ย พวกข้อเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งมีราคาไปเรื่อย
ใช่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 
อืม
แล้วเพื่อนๆดูนะครับอันนี้มีสองไหลแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเมื่อเช้าแซมมาผมก็เลยแบบ
ลองแหวกดูแหวกดู
ใบมันหลุด ใบมันหลุดใบหนึ่งคืออยู่ๆใบมันหักใบมันฉีก
อ๋อ อ่าฮะ
การการที่ใบฉีกแล้วหลุดออกมาเนี่ยคือแสดงว่ามีตา
มันมีอะไรไปแทงอยู่ตรงนั้นอ่ะไปดูสิ
เออมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นรู
อ่าอ่า
เราก็เลยแบบไหนไหนดูซิดูซิดูซิ แล้วก็มาเจอตรงนี้ครับโอ้ยแทนแทนแทน
อ๋อไหลอยู่ข้างล่าง
มันแอบอยู่ สังเกตดูนะอันนี้ผมไม่เห็นมาก่อนพวกมันยังขาวจั๊วอยู่เลย
อ่า
เห็นไหมอุ้ย
ยาว
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ไอ้ต้นอโลคาเซียหรืออะไรเนี่ยไอ้พวกฟาโรเนี่ยมันเลี้ยงดินก็ได้เลี้ยงน้ำก็ได้นะ
เออ อ่าใช่ใช่ใช่
ข้อดีข้อเสียต่างกันเลี้ยงดินเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยของเพื่อนเบนจะเห็นชัดเลยว่าไหลเขาอ่ะจะดูใหญ่และแข็งแรงมาก
อืม อืม
ถูกป่ะแต่ถ้าเลี้ยงน้ำอ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ารากเนี่ยมันจะเต็มกระถางเลย
เออเออเออ
แล้วก็ไอ้ไหลเนี่ยมันจะเยอะกว่า แต่มันจะบางกว่าหน่อยอ่า
ไหลยาว มันจะกรอบๆนะ
ใช่มันจะบางกว่าหน่อย แล้วก็เวลาเราตัดไหลมันจะตัดได้ง่ายได้ง่ายกว่าปลูกดิน
ดูดิ เออโหนี่เพิ่งเห็นนะนี่ดูดิอันนี้คือผมเห็นอยู่แล้วเพราะมันสีแดงมันโดนแดดเนาะ
อ่า มันขึ้นมาแล้วไง
แต่เนี้ยโอ้ย
นี่รอก่อน
เพิ่งเห็นเมื่อเช้าเนี่ยใบมันขาด
อ่า
ใบมันหลุดออกมามันจะแตกตามตามันอ่ะ
อ่า
มันจะแทงออกมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสมมติใบนี้ใบแก่ก็อาจจะมีอีกไหลนึงอีก
ครับผม
อาจจะมีอีกไหลนึงอีก
อืม
เอออุ้ยสามหมื่นแล้วอาจารย์
สบายแล้ว <laughs> ถึงถึงแม้ว่าเราจะไม่คิดถึงเรื่องเงินอ่ะ เราก็ได้ขยายพันธุ์ต้นมันนะ คือแบบมันมีมันสวยอ่ะ
มันสวย กะว่าเดี๋ยวให้พ่อเลี้ยงสักต้นหนึ่ง
อืม ใช่ เนี่ยเราไปแจกเหมือน เมื่อก่อนสมัยก่อนนะ
เออ
ถ้าเราพูดถึงอะเบน
เออ
อ่า คนสมัยก่อนเวลาเขาไปหาไปมาหาสู่กันอ่ะ
ขึ้นบ้าน เออ
เขาจะยกต้นไม้ไปไปเป็นของขวัญ อ่า เหมือนแบบต้นต้นมงคลอ่ะนะ นี่เอาต้นนี้นะครับใส่กระถางสวยๆไปนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกับอย่างนั้นแหละตอนเนี้ย ก็คือเนี่ย เอาเอาไปให้พ่อให้แม่ต้นไม้เลี้ยงที่บ้านนะ
เออแล้วแบบ แล้วมันชอบอ่ะเออมันมันสวยอ่ะดูใบมันแบบมันแข็งแรงอ่ะอืม
ใช่ ถูกไหม เออ
พ่อมาเห็นยังชอบเลย
ใช่ไหม
เออ
เออ
<laughs> พ่อบอกโหมันมันมันมีเสน่ห์ก้านมันเข้ม
แต่ต้นข้างหลังนี่ล้ำมากนะดูดิ โอ้โหโชว์แบบสวยมาก
โอ้ใหญ่มากนะดูดูนะ
ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่มากจริง
อืม
ใหญ่เท่าหน้ากากเลย
อันนี้เพื่อนเว้นช่วยอธิบายเทคนิคหน่อย เทคนิค เทคนิคการทำให้เออทำไมใบแข็งแรง สมบูรณ์อะไรขนาดนี้
อ๋อ
อ่ะ
ผมก็ไป search มาเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ปกติไอ้ดินเนี่ยก็จะใช้ มีใบก้ามปู
โอเค
มีเพอร์ไลท์แล้วเบนใส่พวกหินภูเขาไฟไปด้วย
อ่า วัส วัสดุปลูกต้องบอกก่อนว่า พวกนี้ก็เป็นอโลคาเซียที่อย่างยังดีเขาก็ยังยังชอบความโปร่งอยู่หน่อยๆถูกปะ
ใช่ใช่ใช่อ่าบางคนจะเลี้ยงดินเหนียวไปเลยแต่ดินเหนียวนั่นที่แซมบอกก็แหละบางทีมันลื้อยากนะเวลาลื้อไหล
อ่า อ่ามันรื้อยาก มันรื้อยาก
อันเนี้ยเน้นโปร่งๆแต่แต่ยังเปียกอยู่ก็คือเรารองน้ำไว้ตลอด
ใช่ อ่า
อ่า
คือเหมือนกับให้มันมีความชื้นแล้วก็ใส่เพอร์ไลท์ให้มันโปร่งอ่า
ใช่ใส่ใส่หมดเลย แล้วก็พวก sphagnum moss
อ่ามีสเปกตรัมมอสเพื่อความชื้นไปหน่อย
ใช่ แล้วก็ปุ๋ยก็จริงก็ออสโมโคสธรรมดา
อ่า
แต่ที่ต่างกันก็คือผมใส่ใส่ปุ๋ยบัว
อืม อืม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 
อ่า ปุ๋ยบัวเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ ปุ๋ยบัวทั่วไปเลย ห่อละยี่สิบบาท
อ๋อ อ่า
ปุ๋ยบัวทั่วไปเลยครับ เนี่ย
อืม
คือปรากฏว่าคือเราเห็นหน้าตาเราไม่ได้เก่งเรื่องนี้ใช่ไหมเราเห็นหน้าตามันเหมือนเป็นต้นต้นบอนนะ
อ่า อ่า
เป็นพวก แต่เราใช้ปุ๋ยบัว
อืม
บัวอยู่ในน้ำอ่ะ
อืม
<laughs> ปรากฏว่ามันดูดิ
มันชอบนะ
มันชอบ
อืม
พ่อบอกว่ามันถูก มันถูกกัน
อ่ามันถูกกัน
เออ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าต้นที่เราที่เพื่อนซื้อพร้อมๆกับเราอ่ะ ต้นครึ่งหนึ่งของตัวนี้
อ่าอ่า
เออ นี่กระถางขนาดนี้ผมใส่สี่
แล้วคืออันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับเบนซ์ไม่ได้ลงดินนะ
เออ ไม่ได้ลงดิน
ไม่ได้ลงดินนะฮะ
แล้วใหญ่ขนาดนี้ดูดิ
ครับ
เออ แล้วปกติฟอร์มบอนอะทั่วไปมันจะตกสามสี่ใบห้าใบ
อืม อืม
ฟาโลเนี่ย ฟอร์มใหญ่ๆเคยเห็นถึงยี่สิบใบเลยนะ
อืมอืม
ใบไม่ไม่ตดเลยไม่ยี่สิบใบแบบเต็มเลยอะ
ใช่ใช่ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงลงดินนะก็จะลำบากตอนเราขนย้ายนะ
อืม แต่ไว้ทำแม่เนาะอันนั้นอะ
อ่าใช่บางคนทำแม่เลยอยู่ยาวเลยอ่ะ
ทำแม่ยาวๆอันนี้ผมก็เผื่อเหมือนกัน
อืม
เผื่อแบบว่าขอซื้อแม่ได้ไหม
อ่า
เออจะขายดีไหมนะ
เงินเงินมาผ้าหลุดครับ
<laughs> ได้ขายครับ
<laughs> โอเค วิธีอันนี้จะเป็นจะทำสาธิตวิธีใส่เหรอ
ใช่ใช่เนี่ย
อ่ามันจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะ
ใช่ครับปุ๋ยบัวธรรมดาใส่ธรรมดาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยก็ใส่ออกมาสักหน่อยนึง
อ่า ครับอย่าไปอย่าไปใส่โคนต้นเนาะ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องใส่ลึกมากเพราะว่ารากมันเยอะ
อ่า อ๋อใส่อย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวพอรดน้ำด้วยแล้วมันก็จะละลายไปเอง
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วกบๆไป
อืม
แค่เนี้ยฝั่งละสองสามเม็ด
อืม
เออ มันมันไม่แรงเท่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์อันเนี้ยมันค่อนข้างโอเคอยู่
อืม อืมเป็นโชว์สาธิตละ
นั่นแหละ เออ
สาธิตละนี่
เรียบร้อยใส่สองเม็ดก่อนเดี๋ยวเราค่อยถึงคิวต้นนู้น
อืม เอาละครับเมื่อกี้เราไปดูอ่า บอนฟาโรห์ไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูบอนอีกต้นหนึ่งที่เป็นแบบไม้เศรษฐกิจดีกว่า
อ่า ไม้เศรษฐกิจเอาว่าอย่างนั้นเลยแหละ
ไม้เศรษฐกิจ <laughs> ไว้ไว้งั้นเลย
เพราะว่าขายดี
อ่าขายดีนะครับก็คือเป็นบอนกระดาษเนาะอ่ามาดูดูบอนกระดาษครับ
ใช่
โอเคมาแล้วอ้าว
นี่ไม่ได้อยู่ในสวนนะครับผมนี่ข้างบ้าน
ข้างบ้านเลยข้างบ้าน
<laughs> นี่ข้างๆบ้านนะครับมีที่อยู่หน่อยนึงแล้วก็จัดให้มันเป็นสัดส่วนหน่อย
โอเค
อันนี้ผมที่บ้านผมมาซื้อต้นแม่มา
อ่า
ไม่ได้มีอยู่ก่อนแล้วนะคือ
นี่คือแม่อ่าตัวแม่มัน
ใช่ต้นแม่ต้นแม่เนี่ยตอนที่ซื้ออ่ะหลักหมื่นเหมือนกัน
อืม
แต่ที่ซื้อไม่ได้ซื้อว่าเอามาทั้งทั้งทำต้นใหญ่
อืม
แต่ซื้อเพราะว่ามันมีหัวแล้วเรามาทำตาว่าเราทำเป็นไงเออก็ยอดมันเนี่ยตัวเขาเรียกว่าจะจอมมันใช่ไหม
จอมมันมีจอมอ่า
อ่า ผมอาจจะจะเหลือไว้เยอะหน่อยเนาะมันจะมีใบใช่ไหมแล้วก็จะมีจอมบางคนตัดชิดเลย
อืม
มันพักตัวนานแต่เกิดตัดเยอะๆหน่อยมันก็โอกาสฟื้นเร็วขึ้นเนี่ย
อืมอืม
อันนี้ประมาณเดือนเดียวเอง
โอเค
เนี่ยเดือนเดียวก็แตกใบใหม่แล้วสองใบ
อืม
ตัวจอมมันนะ
นี่คือใบใหม่เลยเหรอ
เออใบใหม่เลยสองใบนี่ใบเก่า
อืม ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะก็คือ ต้นบอนนะคือต้นใช่ไหมใบลำต้นใช่ไหมครับลำต้นเสร็จจะมีหัวละ
อืม
ตรงหัวน่ะเราต้องเหลือหัวที่ที่ติดกับลำต้นไว้นะเขาเรียกจอม
อืม
ถูกป่ะ
นั่นเลย
ส่วนที่ตัดออกไปข้างล่างนั่นก็หัวนั่นแหละเราไปหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ไปเพาะเนาะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วไอตัวหัวข้างล่างอะครับคือถ้าอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะ
อืม
เราซื้อมาต้นใหญ่ๆแก่ๆข้างล่างถ้าเราไม่ตัดอะมันก็ไม่ได้แตกอะไรออกมา
ถูกต้อง
มันมันแก่แล้วมันเหมือนเป็นที่สะสมอาหารนะเราตัดออกมามันเหมือนกับเผือกเลยเว้ย
แก่แล้ว ใช่หัวเผือกอ่ะ
มันเหมือนหัวเผือกเลยครับแล้วก็ต้องมาขัดขัดอะไรเงี้ยเออพอเราตัดเป็นแว่นๆอ่ะไอ้พวกชิ้นนั้นนะมันก็เหมือนกับเอาตัวรอดอ่ะต้องแตกหน่อมันขึ้นมาเดี๋ยวมีให้ดูด้วย
อืม อืมอืมอืมอันนี้ก็คือต้นแม่เนาะ
นะครับ อันนี้ ใช่แล้วก็ต้นแม่เนี่ยผมซื้อมาสามต้น
อืม นี่
เนี่ยนี่ก็เหมือนกันนี่ก็ใบใหม่สองใบ
นี่ ดูดิ เหมือนลายทหารเลยครับดูสิเหมือนทหารเกณฑ์
ใบมันสวยนะ
ทหารพรานทหารพรานดูดิ อ๋อจะสังเกตดูครับมันมีสีขาวนะขาวๆเหลืองๆนะแล้วก็มีเขียวอ่อนเขียวเข้มดูดิ
อืม
นะมันสลับกันไปแทรกๆกันไปนะ
อืม
ลายเหมือนเนื้อวากิว
ใช่ใช่
อ่า
แล้วเป็นคนไม่ไม่ชอบลุ้น
อืม
ซื้อก็คือเอาให้ด่างเนี่ย
ใช่
นี่ก็บอกด่างยันก้านใช่ไหมไม่ต้องลุ้นไง
อืม
แล้วก็เราไม่ไม่เอาไข่ด้วยเราเอาเราไม่อยากลุ้นไง
อ่า
เอาหัวมา
ใช่คือคือต้องบอกก่อนว่าไอ้ไข่บอนกระดาษเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันห้าสิบห้าสิบบางทีไข่สิบใบอาจจะด่างทั้งสิบใบหรืออาจจะไม่ด่างทั้งสิบใบหรืออาจจะด่างแค่สองใบห้าใบอะไรเงี้ย
แล้วมันมีเผือกด้วยเนาะ
ใช่มันมีเผือกแต่เผือกเลี้ยงยากมาก
เออ เผือกนี่คือคือมันมันออกมาสวยเลยครับแต่มันเผือกเนาะมันไม่มีเขียวมันก็เลย
นะ ครับ มันเลี้ยงยากมันไม่มีอะไรสังเคราะห์แสงได้นะ
ใช่
อ่า ประมาณ
แล้วบางทีอ่ะเลี้ยงเลี้ยงไปมันจะเล็กลงก็มีเว้ย
อ่า
<laughs> นี่ก็แม่นะ
เล็ก เล็กลง
แต่มันทำท่าจะตายตอนแรกอ่ะ <laughs> เนี่ยมันเพิ่งฟื้นขึ้นมาดูดิเหลือแค่เนี้ย
อ่า อืม เล็กลงมีแค่
<laughs> มันเล็กลง
มีน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบรากหรือไม่ก็เป็นระบบวัสดุปลูกอาจจะต้องเปลี่ยนนะ
ใช่ใช่ ใช่ตอนแรกอ่ะใส่ขี้ไก่เยอะเกิน
อ่านั่นไง
มันมันเลยแบบจะเน่าอ่ะ
อืม
ก็เลยรื้อขึ้นมามาล้างใหม่แล้วก็มาลงปลูก
เลี้ยงต้นไม้เหมือนเลี้ยงสัตว์อะแต่ละต้นแม่งชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่าถูกป่ะ
อันนี้คลาสสิกต้นคลาสสิกนี่ชอบส่วนตัว
อืม สมัยโบราณแล้วนะอันนี้
เป็นไม้มงคลถ้าเกิดว่าไทย
ถุง ถุงเงินถุงทอง
ใช่
อ่า มันจะมันจะมีถุงอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะของ ถุงเงินถุงทองก็คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่เป็นชนิดว่าด่างหรือไม่ด่างนะ
อืม
ใบอ่อนมันเนี่ยสีเหลืองใบแก่มันจะสีขาว
อ่า ออกมาปุ๊บจะเหลืองก่อน
เหลืองก่อน
อ่า
แล้วก็ที่ที่คนค้าขายเขาชอบเลี้ยงเพราะว่าอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้
อ่า
นี่อันนี้ดูอย่างนี้เป็นต้น คือเขาเหมือนกับเป็นการทำนาย
อ๋อ
บ้านเบนค้าขายไงขายต้นไม้ขายอะไรก็ตามใช่ไหม
อืม อืม
ใบใหม่เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเดือนนั้นเดือนข้างหน้าจะมีเงินเก็บไหม
อืมอืมอืม
เนี่ยถ้ามีถุงเนี่ย ก็แสดงว่าอ่าน่าจะมีเงินออมนะ
เออ
แต่บางทีอ่ะเลี้ยงเลี้ยงไปอ่ะมันไม่มีถุงเลย
อ๋อตัวนั้นไม่มีถุงจริงด้วย
นี่ดู
อ๋อจริงดิ
นี่คือแบบว่าเอ้ยถังแตกมาก่อนนะ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าจะเลี้ยงต้นนี้นะครับเลี้ยงต้นเดียวอย่าเลี้ยงเยอะนะครับมันเปิดโอกาสให้ไม่มีถุง
เฮ้ยนี่นี่นี่นะ
<laughs> ต้องเลี้ยงต้นเดียวนะครับต้องเลี้ยงต้นเดียว
นี่แทบจะเป็นบอนกระดาษอยู่แล้วเนี่ยดูดิไม่มีถุงเลยแล้วก็บางคนที่เห็นตามร้านอ่ะเห็นใบแบบเนี้ยมันคือถุงเงินถุงทองนะแต่มันยังไม่มีถุงเฉยต้องสังเกตลายข้างหลัง
เออเออเออ ใช่ อ่า อันไหน
อืมแล้ว
เออ
เออ
ใช่
ที่สังเกตก็คือไอเนี้ยมีความคล้าย คล้ายบอนไอ้กระเบนอะ
อ๋อกระเบนใช่ใช่กระเบนจะมีหาง
จำได้ไหม กระเบนจะมีหางแต่สีเขียว
อ่าอ่าใช่
เนี่ยมีเชื้อคล้ายๆมันกันเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่
เนี่ย
อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรื่องบอนกระดาษลืมบอกเพื่อนๆไป
อืม
ไอ้บอนกระดาษเนี่ยครับมันจะมีลักษณะเพื่อนสังเกตสังเกตดูนะว่าจริงๆบอนกระดาษเนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆออดิบมากเลย
อืม อืม
บางคนแยกไม่ออกนะถูกไหม
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูออดิบว่ามันต่างกันยังไงนะเพื่อนๆสังเกตจมูกนี่เขาเรียกจมูกเห็นไหม
อ่า
จมูกมันอยู่ตรงก้านตรงเนี้ยแล้วก็มันมีหางปีกขึ้นไปเลยเห็นไหมนี่คือบอนกระดาษอ่าเดี๋ยวเราไปดูออดิบ
อืม อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีออดิบด่างเนาะที่เอามาขายกัน
ใช่มันมีออดิบด่างหน้าตามันจะมันจะคล้ายๆกันบางทีคนแยกไม่ออกแต่ว่าบอนกระดาษเพื่อนสังเกตนี้นะ
อืม
จมูกชนนี่จมูกแล้วปีกเลยนะโอเค
อันนี้ใช่ไหม
ใช่จมูกแล้วปีกเลยเห็นไหม
นี่ใช่ไหม
จมูกปุ๊บปีกเลย
อืมโหลายสุดลาย
ปีกเลยเดี๋ยวเราไปดูออดิบกัน ว่าเป็นยังไง
ไปไปดู
อ่าไม่ใช่เลี้ยงเพื่อสวยงามแล้วเลี้ยงเอาไปกิน
แกงส้ม
แกงส้มนะครับ
คนใต้ครับคนใต้ต้องมีครับ
อ่าใบใหญ่ ใหญ่มากนะครับอ่า
คือ ไม่รู้ว่าเขาก็เล่นกันเนาะว่าออดิบด่างนะแต่ไม่ต้องห่วงครับมันไม่มีเชื้อด่างยังไงก็ไม่ด่าง
ใช่มันมีออดิบด่าง อ่าแดกอย่างเดียว
ไม่มีทางแดกอย่างเดียวไม่ด่างครับ
<laughs> อ่าเพื่อนๆมาดูครับ
ดู ดูแต่ละใบนะ
โอ้โหมาบังคนได้เลยอ่ะดูดิ
ตักแด
เอ๊ะ หนอนไม่ไม่หนอนตรงนั้น
ไม่มี
<laughs> อ่ะ
ใบใหญ่มาก
เพื่อนๆดูเห็นไหม พอมันเป็นออดิบปุ๊บจมูกมันครับจมูกแล้วมันจะไม่หางเห็นไหม
อืม
มันจะมีใบมาปิดตรงนี้ก่อน
อืม
อ่ามีใบก่อนแล้วก็มันค่อยเป็นหางอีกทีหนึ่งและออดิบแล้วก็ใบมันจะโค้งมนปลายจะไม่แหลมเห็นไหมครับนี่
นี่
นี่คือออดิบ
นี่
อ่า
นี่โอ้โหน้ำกลิ้งบนใบบอนแค่แน่
อ่าได้ข่าวว่าเพื่อนเบนขายบอนกระดาษได้แล้วด้วยไปดูการเพาะบอนกระดาษที่ขายที่เพาะยังไงพาไปดูหน่อย
อ่ะไปดูนี่ครับ
ไป อ่าแวะนิดนึงแวะนิดนึง
แม่นิดนึงอยากจากโมกเพิ่งแตกใบใหม่
อ่า อ๋อใบใหญ่
งามไหมงามไหม
งามเดี๋ยวมันจะหักลงพอหักลงจะสวยมากใบนี้
อืมอันนี้อ่า ม้าลายเอ้ยไม่ใช่ม้าลาย
ไม่ใช่พญาจงอาง
พญาจงอางอ่าพญาจงอางเนี่ยครับคือพอตอนแก่ๆมันก็จะขึ้นเส้นเทาๆเนาะ
อ่า คือเสน่ห์ของไอ้ต้นพญาจงอางเนี่ยเขา
เขียว
ออกใบมาหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนกัน
อ้วนผอม
บางคนอ้วนบางคนผอมอย่างเงี้ย
นี่ดูนี้ดิ
นี่คือใหญ่
นี่คือปุ๋ยเยอะไง
นี่ยังอ่อนอยู่นะเดี๋ยวพอแก่ปุ๊บมันจะมันจะยกหูขึ้นมาอย่างนี้เลย
เออ เออ
โอ้อลังการแหละเป็นหน้าสายพับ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 เหมือนงูเลย
ที่คล้ายๆตัวเนี้ยที่คล้ายๆตัวเนี้ย อีกอันนึงก็คือตัวนี้
อ่านี่ตัวนี้
กลางใบจะไม่เทา
อ่า
กลางใบจะไม่เทาเห็นไหมอันนี้ของเกาหลี
ใช่ อืม
มาลายเขาเรียกเซเซบีน่าอะไรสักอย่างเนี่ย
มาลายครับทำไมถึงเป็นมาลายครับบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
นี่นี่ครับนี่
นี่เป็นไงเพื่อนๆดูนี่เป็นไง
คือชัดเจนมาก
เหมือนอยู่ป่าอเมซอน
เออจริงเหมือนลายงูเลย
ดูดิ เออเป็นไงล่ะ
เออถ้าคิดดูเลยไปเจอแบบเนี้ยอยู่ในป่านะมันก็แปลกตานะ
อืม ลายงูเลยนะ
ใบแบบเนี้ยอันนี้คือจงอางเห็นไหมก้านเนี่ยมันจะลายเหมือนกันแต่มันไม่ลายเท่าม้าลายเนาะ
อ่า ใช่ลายมัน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 ลายแหละมันลายมันลายลึกๆแต่พอดูมาลายปุ๊บโอ้
เนี่ย เนี่ย คนละเรื่องเลยนะ
อเมซอนชัดๆแต่ตอนนี้อยู่โซนที่เพื่อนเว้นได้เพาะบอนกระดาษขายแล้วนะครับผม
เออ <laughs> มีสอน อยู่ข้างๆบ้านเหมือนกันครับผม
อ่าไม่ใช่ครับว่าอยู่ตรงบ้านนี่แหละอยู่หน้าบ้านเลยนะ
นี่ก็คือไอเวลาเราซื้อต้นแก่ๆมาใช่ไหม
อ่า
ตัดหัวมันมาเสร็จอะแล้วก็ ตัดเป็นแว่น แล้วก็ต้องเล็งตามนิดนึงอันไหนที่มันเป็นแบบทำท่าจะแตกอะ ก็ก็ตัดส่วนนั้นอะให้มันติดตามมาด้วยมันจะงอกง่าย
อืม
แล้วก็เอามาชำครับวัสดุวัสดุชำเนี่ยแล้วก็นี่ เจ๊แค่นี้เองนะ
อ่ามีอะไรบ้างบอกเพื่อนสิ
มีเพอร์ไลท์กับสแปกนัม
ไหนไหนเพอร์ไลท์เป็นหน้าตาไง
เนี่ย
เพอร์ไลท์เป็นอ่าเหมือนโฟมนะเป็นหินโฟมเป็นแร่
เบาๆ เออคล้ายๆโฟม
แล้วก็
ใช่
sphagnum moss โอเค
ใช่แล้วก็ขยำน้ำนิดหน่อยให้มันพอชื้น
แนะนำเพื่อนๆแช่น้ำสักคืนนึงนะครับ sphagnum moss
ๆอืม หรือขยำได้นะ
อ่าแล้วก็บีบน้ำออกหน่อยนะ
ใช่เนี่ยพอมาชำอันนี้ นี่ชำเดือนหนึ่ง เนี่ย
นี่เปิด
วัสดุปลูกเนาะ อันเนี้ยจากตามันใช่ไหมนี่เดือนหนึ่งดูนี่เห็นไหม
อ่าขึ้นมาแล้วเห็นไหม
นี่เห็นไหมเป็นชิ้นตาอย่างเงี้ยครับ
โอ้รากเลยรากเต็ม
เนี่ยลากมาละนี่ก็เตรียมย้ายได้ละผมยังไม่ได้ย้าย เนี่ยแบบเนี้ย
พอมันแทงขึ้นมาเราเห็นว่าแทงปุ๊บเราก็เตรียมตัวเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เตรียมลงไอ้นี่ได้แหละ
ผมไม่ได้เป็นรูด้วยนะครับก็คือขยำขยำแล้วก็ปิดฝาไว้
อืมอันนี้
คล้ายๆการอบอ่ะ
อันนี้แนะนำเพื่อนๆนะให้ใช้พวกอ่าอะไรที่เป็นใสๆอ่ะเพราะว่าเราจะเห็นบางทีเราเห็นรากข้างๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันมาหรือยังเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะเห็นรากเลยนะ
เออ ถูกถูกถูก เนี่ย เออ
เราจะเห็นราก
คือ ยอดอยู่นี้ก็จริงนะใบยังไม่ขึ้นแต่เราเห็นแล้วว่ารากแม่ง
อ่า เราเห็นแล้วว่ารากเดินดูดิตรงนี้โอ้โหดูดิดูดิ
แข็งแรงเลยอะ
เออ
เราเห็นแล้วว่าอ๋อแจ่มเลย
เราเห็นอ๋อรากเดินแล้วใช่
เนี่ยบางทีเขาก็ซื้อกันแบบนี้แปดร้อยพันหนึ่ง
ครับ อย่าอย่าไปวางกลางแดดแล้วกันเอาวางลำไรลำไรใต้ต้นไม้นี่เพื่อนเบนวางใต้ต้นไม้เห็นไหมนี่เห็นไหม
อืม ใช่ใต้ต้นโมก แล้วครอบไว้
ใต้ต้นโมก อืมแล้วเข้าไว้เหมือนการอบอย่างที่ว่าเนาะ
ครอบไว้ ใช่แล้วก็มีชำหลายแบบนะ
มันเหมือนการควบแน่นอ่ะอ่า
เราก็ทดลองเหมือนกันอันนี้ชำใน ที่เขาบอกกันนะหินภูเขาไฟล้วน
เอาหินภูเขาไฟล้วนถูกไหม
อ่านี่ก็มาเหมือนกันแต่ความรู้สึกเหมือนกับ
อืม
ต้นนู้นมันแทงเร็วกว่า
อืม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 ความชื้นมันอาจจะน้อยกว่า
เออเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม
ถ้าเป็น sphagnum moss มันมีความชื้นมากกว่าแล้วก็ตัวเพอร์ไลท์ช่วยมันโปร่งขึ้นหน่อยแต่อันนี้มันโปร่งอย่างเดียวเลยชื้นน้อยถูกไหม
อืม อืม ใช่ใช่แล้วก็สังเกตรากนะก็ก็เห็นอยู่เหมือนกัน
อ่าแต่มันไม่ไม่เขียวแบบนู้นเนาะ
เออแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ด้วย
เออ
เออก็แล้วก็ลองนะ
ใช่ใช่ทดสอบทดสอบ
แล้วก็ ลองแบบชำสดด้วยก็คือได้ชิ้นมาก็ชำดูโดยที่แบบไม่แช่โน่นแช่นี่อะไรเงี้ย
อ่าปักเลยปักเลย
แบบตามธรรมชาติอะคิดว่าเอ้ยมันคงจะรอดมั้งมันมีโอกาส
อืมอืมอืม มีโอกาส
ขึ้นลาจ้า
นั่นไง
นี่ดูนะครับนี่ชิ้นตายังไม่เน่านะครับ
อ่า
แต่เราเห็นแล้วว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นใยลา
อ่าเป็นขึ้นราจริง
เออเนี่ยเห็นไหมเห็นเลย
อืมอืม
แต่เนี่ยดูนะรากมาแล้วนะ
ใช่ใช่
เราก็ไป search ข้อมูลดูว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นราทำยังไงเขาบอกว่าไม่เป็นไรชำจนกว่าต้นจะงอกไปเลย
อืมอืม
แต่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ
มันจะช้าหน่อยนะเบนซ์มันจะช้าพอขึ้นราแล้วมันช้า
ใช่มันจะเน่า
ช้ามีโอกาสเน่าสูง
เนี่ยเดี๋ยวเราคงไปล้างแหละจริงแล้วอะเนี่ยเห็นไหมรากมาละ
อืมใช่
อืม
อันนี้เพื่อนๆถ้าถ้าจะจะจะเหมือนอย่างเบนซ์ออกไปล้างเนี่ยก็ต้องไปกันราซะหน่อย
ใช่ใช่
น้ำยากันรานะ
เนี่ยคือลองดูแบบถ้าไม่แช่แต่พวกนี้แช่หมด
อืม ใช่เห็นไหมเห็นเห็นชัดเลยนะ
อืม เห็นชัดเลยมีหลายอย่างเลย
นี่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 คืออะไรนี่ขายแล้วหรือเปล่าเนี่ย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 แทงมาแล้วนี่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 
ทดลองเองไง อันนี้ใช่เอออันนี้คือรุ่นเดียวกันนะ
นั่นเหรอ
แต่พอพอพอเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ย้ายย้ายกระถางแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับผม
อ่าดูดิพุ่งขึ้นมาแล้ว
นี่นี่นี่
นี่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  นี่คือที่ขายแล้วนะครับนี่วางขายใครสนใจทักมานะครับผม ทักมานะครับ
มีมีแต่คนทักมาฝากขายเขาเนี่ย
<laughs>
อันเนี้ยอันเนี้ยสามสี่ต้นเนี้ยจองแล้ว
อ่านี่ใบใหญ่เลย
นะสวยนะ
นะ
ไม่ต้องลุ้นครับผม
ด่างแน่นอนนะถ้ามาจากหน่อจากหัวอย่างนี้ด่างแน่นะครับไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะ แซมดูดิว่า
นี่ด่างด่างตั้งแต่หลอดนะ
ใช่
ด่างแต่หลอดนะ
มันไม่ต้องลุ้นนะ
ใช่แต่ถ้าเป็นเมล็ดนี่เพื่อนๆต้องลุ้นนะครับ
อืมอืมใช่
ที่เขาขายกันแบบว่าสิบเมล็ดสองร้อยสิบเมล็ดสามพันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าติดนะลุ้น
เนี่ยดูดิคือเราเราเห็นตั้งแต่หน่อมาแล้วนะ
<laughs> ใช่
นะเห็นตั้งแต่หน่อเลย
ใช่
อืม
คือถ้าใครชอบกล่องสุ่มก็ไปซื้อเมล็ด
<laughs> ก็พันหนึ่งแล้วเนี่ยไม่รู้ดิส่วนตัวคือไม่ค่อยชอบเสี่ยงเท่าไหร่
อ่า ใช่
ถ้า
ก็ชัวร์ๆไปเลย
ถ้าจะเอาเป็นแม่นะถ้าจะเอาไปเลี้ยงแล้วอ่ะก็
ใช่
แล้วก็ดูดิแม่งสวยนะเมื่อก่อนมันยังเฉยๆพอเห็นแล้วเออมีเสน่ห์นะ
เนี่ยจากจากฮะคนไม่ชอบไม้ใบตอนนี้มาชอบไม้ใบแล้ว
ใช่มันสวยดี
อืมเมื่อก่อนนะผมว่ากูชอบไม้ใบชอบอะไรของมึงเนี่ย
มันแล้วมันทนด้วยมันคล้ายๆคล้ายๆมีความคล้ายๆแคคตัสตรงที่ว่าไม่ต้องรดน้ำนานๆก็ยังอยู่ได้
<laughs> อ่า สามวันลดที
<laughs> มันทนเหมือนกัน
สามวันลดทีพวกเนี้ย
อืม
เพื่อนๆต้องระวังเรื่องหน้าหนาวด้วยนะบางทีผมบอกสามวันลดทีแล้วไม่ไม่รู้เลยหน้าหนาวอากาศแห้งนะ
เอออากาศแห้ง
อ่าต้องต้องนี่หน่อย
สวยงาม
อืม
เนี่ยเล็กน้อยๆนะทำเงินนะ
ใช่ใช่
เอาจริงไอ้หัวต้นต้นแม่
อืม
ซื้อมาหมื่น หมื่นหนึ่ง แต่ว่าเราเราดูชิ้นตาแล้วอะตัดได้แบบ
อืม
เนี่ยหมดเนี่ย เออ
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องรอรอบเดียวได้นะเดี๋ยวหัวมันก็มาใหม่ตัดใหม่ก็ได้
แล้วยอดมันอีกอะใช่ไหมครับเพื่อนดูดิว่ายอดมันยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราได้ชิ้นตาอีกประมาณสิบกว่าชิ้นอะ
เออใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ตัดได้อีกไข่มันอีกยังมีไข่มันอีกนะ
โอ้ แล้ว
ไข่บอนกระดาษ
ไข่รู้สึกว่าสี่เดือนเรารื้อรื้อทีหนึ่ง
ใช่นี่ก็ข้างบ้านเหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือบอนกระดาษที่ไปเอาเพิ่มมานะครับนี่
สวยดี
อ่าดูใบครับ นี่นะ สวยมาก
แล้วก็ต้นนี้ที่ที่ซื้อเพราะว่า ข้อมันลึกมาก
อืม
คือเขายังไม่ได้ตัดมา
อ่าเขาเขายังไม่เคยรื้อไข่ยังไม่เคยรื้อกระถางเพราะฉะนั้นเราจะมีลุ้นมากมีมีลุ้นหัวลุ้นไข่อยู่เนี่ย
ข้างล่างเนี่ยเนี่ย ใช่ ใช่ ใช่ก็
อืม
ลองรื้อดูแล้วตอนที่ปลูกที่ร้านอ่ะ
เอาล่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเลยเอา
<laughs> ตอนที่ซื้อที่ร้านอ่ะตอนที่ซื้อที่ร้านเขาให้ยกเลย
อ่าอ่า
เพราะว่าเขาก็กลัวว่าเขาร้านจะจะหลอกเหมือนกันเขาบอกพี่ยกได้เลยยกเสร็จโอ้โห
อืม เต็มเลย
ทั้งรากทั้งอะไรเต็มเลยแล้วหัวแบบยาวอ่ะ
อืม
จัดไปจ้า
จัดไป
<laughs> เดี๋ยวให้มีเวลาก่อนดูดิดูโคนเนี่ยเราเห็นแล้ว
อืม
อืม
แข็งแรงต้นนี้
อืมเมื่อกี้ที่บอกว่าจอมนะแซมนะนี่ประมาณนี้นะตัดแค่นี้ที่เหลือก็ไปปลูกใหม่
อืมใช่ใช่ ใช่ครับ
เนี่ย อันนี้แหละครับเงินถุงทองที่รัก
นี่ถุงหนึ่งนอง
ไม้ไม่แพงแต่ชอบมาก
อืม
<laughs> สวย
ตอนนี้คนเริ่มเริ่มชอบกันแล้วถุงเงินถุงทอง
เออ
นี้นะครับก็เรียบร้อยไปนะครับกับการมาชมต้นไม้บ้านเพื่อนเบนซ์นะครับ
ใช่งานอดิเรก
อ่า งานอดิเรกซึ่งบางคนเพื่อนๆถามแล้วว่าแล้วไลท์ท็อปล่ะยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการโตขึ้นไม่มีการเล็กลงไม่มีการตายอยู่เหมือนเดิมยังไงอย่างนั้น
ยังอยู่ เลี้ยงหมด เป็นหินอยู่อย่างนั้นแหละ
<laughs> ก็เลยไม่รู้จะอัปเดตยังไงนะครับเพราะมันเหมือนเดิมอ่ะอ่า
ใช่ก็อ่าเราไม่ได้แบบจริงจังอะไรหรอกแต่อ่าไม่ได้แบบหาเงินแบบจริงจังแต่ส่วนใหญ่ผมอะผมจะเลี้ยงแบบ
ใช่ใช่
เราตั้งใจ
เราจริงๆความชอบมันสวยมากกว่า
นะตั้งใจ ชอบเราชอบเลี้ยงอยู่แล้ว
อ่ามันสวยแล้วทีนี้มันก็เป็นผลพลอยได้นั่นแหละ
ผมว่าเป็นโอกาสของคนเลี้ยงต้นไม้นะเพราะว่าคนเลี้ยงต้นไม้อะถ้ามีอะไรแปลกเขาก็เลี้ยงหมด
ใช่ อืมอืม
ฟาร์มแคคตัสพิการอ่ะเขาก็เลี้ยงบอล
ใช่โอ้
บอลเลี้ยงไม้ใบกล้วยด่างเขาก็เอา
ใช่
อะไรเงี้ยคือผมว่าเป็นโอกาสของคนเลี้ยงไม้นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็ข้างๆบ้านก็ทำเงินได้
ใช่อันนี้คือบอนดำสตูลนะนี
อ่านี่บาลาซูนี่ด้านหลังนะ
่ นี่มันจะ เป็นยังไงอ่ะ
สีม่วงเลย
อ่านั่นแหละบอนดำสตูล
นี่ยังอ่อนๆอยู่นะผมซื้อมาเป็นหัว
อ่านะครับ
สวยดีนะ
สวย ส่วน
นั่นแหละครับ
อ่า
ไว้เป็นช่องทาง
ก็ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่าสนใจก็ก็ลองทักมา ลองทักมาได้
F F จะอยากอยาก F ก็ทักมา
เอ่อ เอ่อลองทักมาดูครับเอ้ยพี่มีต้นนั้นไหมต้นนี้ไหมลองทักมาอาจจะมีเยอะกว่าที่เห็นก็ได้นะครับลองทักมาดู
มีอีกมีเยอะ
<laughs> โอเค
อย่างอย่างบอนกระดาษ
อ่า
น่าจะมีสี่ห้าสิบ
โห
<laughs> เพราะว่าซื้อแม่มาทำไง
อ่า
เออแล้วเราก็ขายให้เป็นราคาแบบเอาไปต่อได้อ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ขายแบ่งปันราคาแบ่งปัน
ใช่ใช่ใช่ไปเลี้ยงต่อสักสองสามเดือน
จริงๆไม่ใช่อยากขายหรอกแต่ว่าอยากได้ก็ลองลองทักมาดูพี่เบนซ์ครับอะไรเงี้ยก็ลองดูฮะ
ไม่ได้อยากขายหรอกก็ก็ก็พันหนึ่งอ่ะ
ใช่ เออไม่อยากขายแค่ตรงแคนตัสอะไรเก๋งจีนที่มีดอกนะครับลองเข้าไปดูเฟซบุ๊กจะมีอะไรดอกๆจริงๆอ่ะเลี้ยงเพราะความชอบเลยนะไม่ได้อยากขายเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทักมาดูนะครับ
เลี้ยงเพราะความชอบแต่ถ้าเกิดขายได้ชอบชอบกว่า
<laughs> ลองทักดูนะครับผม
ครับผม
อ่าสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้พวกเราด้วยนะครับ occtrip
สวัสดีครับไปก่อน
สวัสดีครับผม